สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเนาะวันที่สี่ครับผม วันศุกร์ที่สี่มาตามเด็กเล่าของปูซีหา
มาตามลาวพัฒนา
เอฟ ซี ทางช่องครับผมเด้อ
วันที่สี่
ฝากกดติดตามด้วยครับผมกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ
กราบนมัสการครับผม
สี่เดือน สิบเอ็ดอ้ามาติดตาม
แล้วปูครับผมวันพุธครับผมปูวันพุธปู
วันพุธเจาะแตก
ตัวไหนครับผม
เจาะแตกสามสองแล้วก็เจ็ดสาม
สามสองแล้วก็เจ็ดสาม
โอ้เข้าบนล่าง
เออ
โอ
ได้เลขวินก็
้
สามตัวแตกเนาะสองสามเจ็ด
ครับผมปู
สามตัวก็เข้าอยู่แต่ก็เป็นบางงวดหรอก อ่าก็มาติดตามเป็นแนวทางสำหรับลาวพัฒนาเนาะ
รอพัฒนา
ลาว
ครับผม
ครับผม
พัฒนา
ครับผมกรารนมัสการครับอาจารย์
อ่าเอามาติดตามกัน
ตามเล่า
เออของอาจารย์ก็ เขาแน่รุดแน่โอ้ยแต่
ครับ เมื่อกี้ที่เขาสามสองบ่ครับ
เข้าสามตัวนี่พ่อแต้ม
กี้เข้าสามสองแล้วก็สามเจ็ดแล้วก็สาม
แมนครับผม
อืม
ตัว
เข้าสามตัวนี่ก็ที่เราเนี่ย
โอ
อ่า
้
สองสามเจ็ดนะครับผม
สองสามเจ็ดตรงๆเลย
โอ้ ต้องถามนี่ อันนี้เอาหนังสือไปบ่ได้อ่าน
แมนเข้าสามตัวเลยครับผม
บ่ได้อ่านเอาหนังสือหนีจาก
สองสามเจ็ดเข้าตรงๆครับผมเนาะ
อ่า
เด็กเล่าครับผมมันพุธครับผม
เอามาขอประกาศสีแดงมาขีดในเพิ่นเนี่ย เราพัฒนา เราตามเป็นแนวทางอ่ะเราก็มาจับ คู่กันได้ อ่าถ้าใครมีเลขดีเลขเด่นแล้วก็ นำมาประกบจับคู่กัน อาจารย์ก็จะให้วินไปที่ เหมือนเดิมเนาะเมื่อกี้ก็ให้วินอยู่ ในสูตรของอาจารย์ ถ้าเบิ้ลนี่ก็บางครั้งก็หลุดนะบางครั้งก็หลุดค่อนข้างที่จะหลุด เน้นเน้นวินบน ในสูตรลาวพัฒนา วินวินสองตัวบนเน้นเน้นสองตัวบนนะของอาจารย์ ค่อนข้างที่จะไปบนมากกว่าล่าง อ่าเลขวินก็จะมี สอง สาม ห้า หก สายรูดสายวิ่ง ก็จะอยู่ที่เลข สอง
สองตัวเดียว
นี้เลขวิน เดี๋ยวอาจารย์จะเจาะให้
ครับ
เจาะให้ เที่ยวที่แล้วก็สองสามเจ็ดนะสองสามเจ็ดแล้วก็สามสองอ่ะสามสองนี่ตรงเลย เจาะให้ตัวตรง ตัวเน้นเลยนะเนี่ยตัวเน้นๆเลย
ครับ
ตัวเน้นๆเลย
วิ่งรูดสอง บนล่าง
สองห้าสองหก
นี่คือตัวเน้นอ่ะ
ครับ
เดี๋ยววงกลมให้ก่อน นี่คือตัวเน้นเย็นนี้นะตัวเน้น สองทุ่มครึ่ง ลาวรัฐบาล <laughs> ลาวพัฒนา
ครับ
ตัวรองก็จะอยู่ที่ เอ่อเน้นอีกตัวหนึ่งก็ ใครชอบเนาะสายรูดสายเบิ้ล ใครชอบเลขเบิ้ล อันนี้ก็สาม ห้า อันนี้ก็สาม หก ตัวเบิ้ลอีกตัวหนึ่ง ตัวเบิ้ลอีกตัวหนึ่ง เบิ้ลอีกตัวหนึ่งก็คือ หก หก ก็จะอยู่ประมาณนี้
ครับผม
ทีนี้ก็สามตัว สามตัว สาม สอง ห้า
สองห้าสองหก สองสอง สามห้าสามหกหกหก
ห้า สอง
เบิ้ลนะผู้ชมทุกชุ่มครับผม
หก
งวดนี้สัปดาห์นี้มีเบิ้ลด้วย จับคู่ครับผม จับคู่
มีจักคูปูครับผม
มีสี่คู่
หกคู่
หกคู่พร้อมกับตัวเบิ้ล อันของอาจารย์นี่เน้นบน
อ๋อครับผม เน้นบนครับผม
เน้นบน อ่า เน้น เน้นบน เขียน เขียนไว้ให้เน้นบนกันล่าง เน้นบน ของอาจารย์แนวทางส่วนมากเน้นบน เห็นไหม สองสามเจ็ดก็บนนะ
ครับผมปูครับ
สามสองไปล่าง เมื่อที่แล้ว
ฮ่าฮ่า
<laughs> ปู่สี่ห้า ก็เบิ่งติดตามไปแนวทางเด้อ เอฟ ซี เด้อ ชื่นชอบเราก็ นำไปเป็นแนวทางเรามีเลขดีเลขเด่นก็จับประกบจับวินกันเอา แต่ในแนวทางของอาจารย์ก็จะได้เด่นประมาณนี้เน้นบน
เน้นบน
อ่า เน้นบน เบิ้ล เบิ้ลนี้ใครชอบล่างก็ เน้น เน้นบนกันล่าง
เน้นบนกันล่าง
อ่า ส่วนมากนี่เบิ้ลนี่จะไปล่างแหละ แต่เราก็ไม่ประมาท ตัวเน้นสุดๆเลย เน้นสุดๆเลย เนี่ย
ห้าสองหก
เนี่ย เน้นสุดๆเลย
สำหรับลาวพัฒนา
ลาวพัฒนา ลาวคักๆแคนแคน
ลาวครับ
แต่ถ้าใครชอบ อ่า นี่คือเน้นตัวตรงให้แล้วนะ สองกับสามนี่คือหลักสิบ นี่คือเน้นบน เน้นบน สองห้า สองหก บางคนอาจจะว่า เอ๊ะ เมื่อกี้ข้างบน เอ่อ ออกไปแล้ว สามเจ็ด แล้วก็ยังมีสามอีก สามหก สามห้า ลาว ลาวพัฒนานี่ไปได้ ไปได้ทุกเลขเนาะแต่อันนี้คือตามแนวทางสูตรของอาจารย์แล้ว
ครับผมปู่
สองหลักสิบ สามหลักสิบ ก็จะเป็น สองห้า สองหก นี่คือตัวเน้นเลย คือตัวนี้ สามสองห้า ห้าสองหก ส่วน หกสามห้า นี่ อ่า ใครจะเอาเต็งโต๊ดก็ได้ อันนี้ อันนี้ก็เต็งโต๊ดนั่นแหละ เพื่อความไม่ประมาท แต่อาจารย์เจาะตัวตรงให้แล้วนะเนี่ย เจาะตัวตรงให้แล้ว
อ๋อครับผม
อ่า เจาะตัวตรงๆให้ ใครชอบเบิ้ลก็มีอยู่สองชุด สองสองกับหกหก
สองสองหกหก
สายวิ่งรูดสองเลขเอาไปประกบติด ใครที่ชื่นชอบเลขวันนี้เอาไปติดนะก็จะได้อยู่ที่ สองกับสามหนึ่งตัว
สองกับสาม
เลขติดเลขวิน
อ่าเลขติดคือเลขติดเด่นที่สุดคือสมมุติว่า เอฟ ซี มีมีเลขอยู่แล้วก็นำสองกับสามนี้ไปหนึ่งตัว
ครับผม
อ่าค่อนข้างที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในแนวทางสูตรของอาจารย์ยังไม่หลุดเนาะ
ครับผมปู
ก็เดินดีต่อเนื่องสำหรับลาวพัฒนา
เอาครับผมเนาะนี่ครับผมเทียบ
มันเป็นสามสี่ห้า
สามหนึ่งสี่หนึ่งหาครับผมเด้อนี่ครับผมเนาะ นี่ครับผม ตรงกันว่าปูบ่ตรงกันว่าครับผม
บ่ตรงชนแค่สาม
อ๋อ
ชนสามอาจารย์ไม่มีศูนย์ไม่มีหนึ่ง ศูนย์อ่าอาจารย์ไม่มีศูนย์ไม่มีหนึ่ง
<laughs>
พอคือเป็นจังซี่
อ่า
ของอาจารย์เข้าบนสองห้า
อ่า
ครับผม
พหัสเข้าหนึ่งสี่ล่าง
<laughs> เอาครับผมเนาะ
เลือก
ก็
เออ
ได้เลยแม่นบ่
อืม
แต่ของประหัตยังไม่หลุดนะอาทิตย์ที่แล้วก็ยังไม่หลุด
เออ ครับผมใช่ใช่
ครับ
อ่าของประหัตก็
จับคู่บะเขาปูตอนจับ
อ่า
มาสองตัวมาตัวเข้าบ่อยอยู่ครับผม
สองตัวมาตัวนี่ของประหัตเดินดี
แต่ว่าเลขวิ่งไม่เคยหลุดเนาะ
ครับผมเข้าใจ
ยังยังไม่หลุดของประหัตยังไม่หลุด
ครับของพหัสศูนย์กับหนึ่ง เอฟ ซี
ศูนย์กับหนึ่งครับผม
ก็อาจจะเป็นแบบนี้แนวทางบนนั้นล่างก็ได้เนาะ
ครับผมปู
ครับผมครับผม
ก็เป็นไปได้เหมือนกัน
เออ
เอาครับผมเนาะ
ก็อยู่ที่เราพิจารณา
ครับผม
ตามนี้ครับผมเด้อครับหน้าจอครับผมเนาะอันนี้ของผมครับผม อันนี้ของปูซีหาครับผมเนาะ
นี่ของประหัต กับของประหัต
อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอนะครับเด้อ
ผมจะบอกว่า
ลาวพัฒนาวันศุกร์ที่สี่
นี่ คนหนึ่งโทรมากขึ้น
พฤศจิกาสองห้าหกห้าของปู่สี่ห้านะครับเด้อ
สี่สองไม่มีขายแล้วราชบุรีไม่ขายเลยสี่สอง
เลขติดเลขวิ่งของปู่ก็มีสองสาม
ไม่ขายเลยสี่สองราชบุรี
ห้าหกนะครับเนาะส่วนเลขวิ่งปูให้วิ่งสองเม็ดเดียวโคโล
เป้าห้าสิบ สี่สองไม่มีขายแล้วราชบุรี
ให้เน้นบนนะครับเด้อเน้นบนกันล่างนะครับท่านผู้ชมเนาะ จับคู่ก็มีสองห้าสองหกสองสองสามห้าสามหกหกหกนะครับท่านผู้ชมเนาะ
เก่าที่สี่
ส่วนตัวเน้น
สี่สองไม่มีขายหรอก
เน้นสองตัวก็คือสองห้าสองหกนะครับเด้อ
คนยัง ก็เป็นก็เป็นก็เป็นหัว
ส่วนเลขสามตัวก็สามสองห้าห้าสองหก
สี่สองไม่มีขายราชบุรีไม่ขาย
หก สามห้านะครับเน้นให้อยู่ สามสองห้าห้าสองหกนะครับเด้ออันนี้เน้นสามตัวนะครับเด้อ งวดที่แล้วก็เข้าสามตัวตรงเนาะครับเนาะ ของปู่สี่ห้าเสียงแตกแซวๆเอ้าพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับผม
ฟังผมบอกไว้ได้
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
สี่แปดสี่เก้า
ให้เพชรคนเดิมนะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม